เครื่องพิมพ์ Epson มีการแจ้งเตือนหน้าเครื่องพิมพ์นะครับสำหรับสินค้ารุ่นที่มีหน้าจอ LCD เขามีการแจ้งเตือนว่ากล่องบำรุงรักษาหมดอายุการใช้งาน อาการนี้คืออาการแจ้งเตือนว่าซับหมึกของเครื่องพิมพ์เต็มนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือ ให้เราซื้อซับหมึกตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือซับหมึกตัวใหม่นะครับ ซึ่งเราสามารถเช็คได้ว่าสินค้ารุ่นไหนของ Epson ที่มีการเปลี่ยนซับหมึก แล้วก็สินค้ารุ่นไหนใช้ซับหมึกรหัสอะไรนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีการเปลี่ยนซับหมึกของเครื่องพิมพ์ทำอย่างไรนะครับ ซึ่งวิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับ อันดับแรกครับ ให้ปิดเครื่องพิมพ์ให้ดับสนิทก่อนครับ ปิดเครื่องพิมพ์ให้ดับสนิทครับ จากนั้นเราก็มาแกะตัวกล่องซับหมึกรอก่อนเลยก็ได้ครับ ซับหมึกหรือว่ากล่องบำรุงรักษานะครับ แนะนำว่าให้ซื้อจากตัวแทนจำหน่ายของ Epson นะครับ อย่าซื้อในออนไลน์นะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันก็จะมี กล่องซับหมึกแท้นะครับ แล้วก็กล่องซับหมึกเทียบเท่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องซับหมึกแท้นะครับ ก็ สังเกตว่าก็จะเป็นโลโก้ Epson นะครับ นี่ก็จะเป็นของแท้นะครับ โอเค วางไว้ก่อนครับผม ทีนี้เรามาดูหลังเครื่องพิมพ์ครับ ตำแหน่งของกล่องซับหมึกนะครับ จะอยู่บริเวณหลังเครื่องพิมพ์ครับ ให้ใช้ไขควงนะครับ ไขตัวซับหมึกตัวเก่าออกมาก่อนครับ ใช้ไขควงปากแบนนะครับ จากนั้นก็เปิดฝาออกมาครับ อันนี้จะเป็นตำแหน่งของซับหมึกที่วางอยู่ในเครื่องนะครับ ซึ่งตัวนี้หมดระยะการใช้งานแล้วนะครับ จะไม่สามารถใช้งานต่อได้ ก็ดึงตัวเก่าออกมาครับ สังเกตว่ากล่องซับหมึกตัวเก่าหมึก ก็จะล้นเต็มออกมานอกตัวกล่องแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็ทิ้งได้เลยครับ นำกล่องซับหมึกตัวใหม่มานะครับ เจ้าหน้าที่มายืนในตำแหน่งที่ถนัดเลยก็ได้ครับ ใส่กล่องซับหมึกเข้าไปครับ จากนั้นก็ดันเข้าไปครับ นำฝา ปิดตัวเครื่องให้เรียบร้อยครับ ตอนใส่เข้าไปนี้ดันให้ลงล็อกนะครับอันนี้ยังไม่ลงล็อกนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ลงล็อก ดันเข้าไปลงล็อกนะครับแล้วก็ไข ตัวไขควงกลับคืนไปให้แน่นครับ โอเคเมื่อแน่นดีเรียบร้อยแล้วเราก็มาเปิดเครื่องได้เลยครับ เปิดเครื่องพิมพ์มานะครับลองกดที่กล่องซับหมึกดูครับตอนนี้ รูปหยดหมึก อันนี้ก็จะเป็นการแสดงสถานะของซับหมึกนะครับว่ายังเป็นพื้นที่ว่างอยู่ทั้งหมดนะครับยังไม่มีการใช้งานไปส่วนใดส่วนหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนฟองน้ำซับหมึกของสินค้า Epson นะครับ รุ่นที่จำเป็นต้องซื้อกล่องมาเปลี่ยนเองนะครับก็เดี๋ยวแอดมินจะใส่รุ่นสินค้าเอาไว้นะครับว่าตัวไหนบ้างที่ต้องใช้รหัสซับหมึกนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ